พุทธัสสะ
อิมานิมะยัง ภันเต
อิมานิมะยัง ภันเต
พุทธรูปานิ
ทะโรทานิ
ติจีวรานิ
อิติวรานิ
สังฆทานิ
สังฆทานิ
สะปะริวารานิ
สัตตวิวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
พุทธรูปานิ
พุทธรูปานิ
จีวรานิ
จีวรานิ
สังฆทานิ
สังฆทานิ
สะปะริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
น้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
พระพุทธรูป
พระพุทธรูป
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
สังฆทาน
สังฆทาน
และของบริวาร
และของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ได้โปรดรับ
ได้โปรดรับ
พระพุทธรูป
พระพุทธรูป
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
สังฆทาน
สังฆทาน
และของบริวาร
และของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แด่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แด่บิดามารดา
แด่บิดามารดา
วงศาคณาญาติ
วงศาคณาญาติ
เปรตอสุรกาย
แด่อสุรกาย
เทวดาทั้งหลาย
เทวดาทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอให้ได้รับ
ให้ได้รับ
เอาผลทานอันนี้
เอาผลทานอันนี้
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้น้อมถวาย
ได้น้อมถวาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
ลุกขึ้นมาตักคืน